รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับพี่น้องครอบครัว CTS ทุกคน
เมื่อก่อนเปโตรเป็นชาวประมง และนี่คือเรื่องราวชีวิตจริงของเปโตรที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองพัน ปีที่แล้ว พระเยซูเดินทางไปยังทะเลกาลิลี ไปหาเปโตรและบอกเปโตรว่า จงออกทะเลไปที่น้ำลึก และเจ้าจงหย่อนอวนลงจับปลา เปโตรกำลังตัดสินใจว่าจะเชื่อฟังพระเยซูหรือจะไม่เชื่อฟังพระเยซู เปโตรเลือกที่จะเชื่อฟังพระเยซู เมื่อเปโตรออกเรือและหย่อนอวนลง เขาได้ปลาอย่างมากมาย พระเยซูตรัสว่าจงตามเรามาเถิด เราจะให้เจ้าหาคนดั่งหาปลา เปโตรมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจอีกครั้งว่า จะเลือกทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า หรือจะเลือกทำตามใจตนเอง เปโตรได้เลือกทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และได้เป็นหนึ่งในสิบสองสาวกคนสนิทของพระเยซู และได้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ทำให้คนมากมายหลายภาษาได้รู้จักพระเจ้า และได้รับความรอด
แล้ววันนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะเลือกทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า รับการสร้างผ่านกางเขนของพระเยซูคริสต์ ในค่ายครอบครัว CTS ครั้งที่ หก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ณ อุทยานล้านนารีสอร์ท อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เหลือเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้น รีบสมัครด่วนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป